อ่า
นี่ วันนี้พามาแจวมะขามจ้า อูมามิ ใส่หลายเสียบหลาย พริกป่น นี่แล้วแต่มักพริกก็ใส่หลายบ่มักพริกก็ใส่น้อยข่อยใส่นิดเดียว เอาหวานหวาน สองโบกใหญ่ๆ ค่ะ ไม่รู้กดหรือยัง ใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงเพื่อความหอม นี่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 มาเบิ้ง ป้า ปลาแดกตอน สวบเข้าไปเลยค่ะปลาแดกของแท้ เอาตัวไปทอดโอ้ยน้ำลายแตก